<laughs> นี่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  น้องงาดำอยู่กับน้องเมย์ได้แล้ว โอ้ยซบใหญ่เลย
สวัสดีครับเพื่อนๆ WhiteChocoCats นะครับ พี่แพท เรากำลังไปไหนกันครับ
ไปร้านอาหารอัศราพันธ์
โอ้โห ไปกินอาหารหรือยังไงเนี่ย <laughs> อะ
ใช่หรือเปล่านะใช่ร้าน
ไปร้านอาหารต้องอัดคลิปมาบอกเพื่อนๆด้วยเหรออ่า
เรากำลังจะไป ส่งน้องงาดำไปบ้านใหม่
นี่อยู่ไหนงาดำ
อยู่นี่กำลังเพลินอยู่
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
งาดำครับ
เห็นไหมเนี่ยดำเนี่ยดำ
โอ้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิด
ยงาดำ
อ่าโอเค นี
งาดำคร่ับ
อ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยพี่แพททำไมถึงต้องหาบ้านให้งาดำครับพี่แพท
เพราะว่าพื้นที่เรา ไม่ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่าจริงๆคือมันเต็มตั้งแต่
เนาะ
เต็มมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างอ่ะอย่างที่หลายๆคนจะรู้ว่าคอนโดเราอ่ะเขาห้ามให้อาหารใช่ไหมพี่แพท
ใช่ ใช่ใช่
เออเราก็เลยจะต้องแบบ หาบ้านให้เขาเออก็ยื้อกันไปยื้อกันมาเขาก็ให้เวลาเราแหละเออแบบ
อืม อืม
สักเดือนหนึ่งอ่ะ
ใช่
ซึ่ง ตอนเนี้ยพี่น้อง ชุดชุดของงาดำเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัวพี่แพท
สี่
พี่แพทไล่มาหน่อยว่ามีใคร มีใครบ้างนะ
มีงาดำส้มเช้ง
อ่า อ่า
ส้มซ่า
ส้มซ่า
กะปิ
อ่า ตอนเนี้ยกะปิเนี่ยอยู่กับเรา
อ่า
นะ ที่เล่นกับตุ๊บตับนั่นแหละ ซีตุ๊บตับเขาเนี่ย อ่า ก็คือเอาเข้ามาก่อน ใช่ไหมครับ อยู่ข้างหลังแล้ว
ใช่
แล้วก็ อ่า ส้มซ่า ก็หาบ้าน
หาบ้านแล้ว
ได้เออ ซึ่งส้มซ่าเนี่ยก็คือจะอยู่แถวแถวบ้านเราเนี่ยร้อยหนึ่ง เป็นเป็น
ใช่
เป็นลูกค้าเราเนี่ย เนาะ แล้วก็งาดำ ซึ่งตอนแรกอะงาดำอะก็ที่เนี่ยแหละได้แล้ว ตอนนั้นเรามารอบหนึ่งนะพี่แพท
ใช่
เพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะคุณน้องเมย์
อืม
อ่า น้องเมย์เนี่ยเขาเขาไม่อยู่ เนาะ แล้วเขาให้เราอ่ะฝากกับคนงานเขาไว้ แล้วมันจะมีแบบเหมือนกรงกรงที่แบบเออให้น้องอยู่ ซึ่งกรงใหญ่นะ
กรงหมา
เออ เป็นกรงหมานั่นแหละ แต่ว่ามันมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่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 ค่อยปลอดภัย
อืม
เออ น้องแมวอาจจะหลุดได้ เราเลยขอแบบเออ น้องเมย์ขออนุญาตเอากลับก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อแบบ เกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวน้องมันจะหลุดไปเออ
ใช่
ก็เลยขออนุญาตกลับ เอากลับมาเนาะ แล้วก็ น้องเมย์ก็ ทำใหม่ละ แล้วก็อันนี้ก็เอามาส่งอีกอีกรอบนึง
อืม
ที่ไหน
สระบุร
โอ้โห
ี
สระบุรีเลย นี่เป็นการส่งแมวที่ไกลที่สุดของเราเลยนะ
ไกลที่สุด
สระบุรีเนี่ย เออ
<laughs>
แต่ว่าก็มีเหตุมีผลนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามารอบหนึ่งแล้ว โอ้ที่อยู่ดีมากเลยนะพี่แพท
ใช่
ที่อยู่ของของเนี่ยของงาดำอ่ะ โอ้แบบอยู่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะเขาเลี้ยงเปิดเนาะ
แล้วก็ อ่าคือเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงจริงๆคือเขาเลี้ยงสองระบบแหละ
อืม
จะว่ามันจะว่ามันเปิดอ่ะ มันก็มันก็เปิดนะ
อืม
แต่มันอยู่ในพื้นที่เขา
ใช่
ซึ่งออกจากตรงนั้นนะไม่มีถนนใหญ่ไม่มีอะไรเลย มันเหมือนแบบไม่มีบ้านคนด้วยนะ
อืม
มันเป็นสวนอาหารเขาเลย ใหญ่ ๆ เลย เป็นรีสอร์ทเขาอะเออเป็นรีสอร์ททั้ง
อืม
ทั้งรีสอร์ททั้งสวนอาหาร เออ แล้วซึ่งคิดว่า งาดำไปอยู่น่าจะมีความสุขเพราะมีต้นไม้ให้ปีนเล่น แล้วก็มีน้องแมวเป็นเพื่อนด้วย
ใช่ อืม
เออ มีน้องแมวเป็นเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ
ก็ต้องปรับตัวกันอีกรอบนึงแต่ว่าการมาครั้งนี้คือปรับตัวกับเราแล้วกับกับกับคน
ก็ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อืมกับเพื่อนแมวด้วยกัน
อ่า ก็ตอนเนี้ยเขาใช้กระบะทรายเป็นแล้ว ตอนที่เรามาอยู่กับเราเนี่ย
อืม
ยังใช้ไม่เป็น
ใช่ไม่เป็น <laughs> สิง
ฉี่ที่ไหน ซิงค์ล้างจาน
สิงล้างจาน
งงเลย เออ แต่สุดท้ายก็ก็เข้าได้นะ
อ่า
เออ แล้วก็ปรับตัวอยู่กับคนได้ แล้วก็ ก็จริงๆก็เป็นแมว friendly ระดับหนึ่งกับคนนะกับคนนะเออ
ใช่ใช่ คน
ก็เดี๋ยวก็ลองไปดูแล้วกันว่าพอไปถึงบ้านน่ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ แล้วก็ ที่อยู่ของน้องใหม่เนาะว่าเป็นยังไง
อืมใช่
โอเคไปเดี๋ยวเรา ไปถึงที่นั่นแล้วเราค่อยว่ากันนะครับ
ดูกินอย่างเงี้ยมากๆไม่ได้
อุ้ยนี่นี่กอดได้ถูกได้
เดินหนีเลยอ่ะ ร้องจริงดิ เดินหนีแต่ก็ไปนอนรอเราที่อื่น
โอเคพี่แพทสวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับ พี่แพทนี่เจ้าของใหม่
ถึงแล้ว
สวัสดีครับ น้องเมย์ครับ
น้องเมย์ค่ะน้องเมย์
กับ งาดำแต่คงมีชื่อใหม่นะครับ <laughs> บรรยากาศแบบน่าอยู่มากเลยครับนี่ครับ เออสระบุรีครับโอ้โหเป็นเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านอาหาร นี่ ได้บ้านใหม่เนาะ งาดำ เนี่ยเด็กๆเอ็นดูแมวมาก
<laughs> ดีนะว่า อยู่กับคนได้แล้ว
เออ ดูดิดิ ไม่ตื่นนะ โอเคนะ ดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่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  น้องงาดำอยู่กับน้องเมย์ได้แล้ว โอ้ยซบใหญ่เลย <laughs> ดีใจนะ น่ารักมากครับ <laughs> โอ้ย นี่นะคะ บ้านใหม่ของงาดำ
พี่เพิร์ลก็ตัดได้ปี
นี่ดูบรรยากาศรอบๆน่าอยู่มาก
พี่แพท นี่ครับยิ้มอย่างนี้โอ้เดี๋ยวไปเล่าบนรถดีกว่าเนอะ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะครับเพื่อนๆนี่ ร้านอาหารอัชราครับนี่คือบ้านใหม่ของงาดำ สุดยอดมากโอ้ วันนั้นเราไม่ได้มาตรงนี้ใช่ไหมพี่แพทไม่ได้มา
ใช่เราไม่ได้มาตรงนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันบนรถอีกทีนึงเนาะ
อืม ยิ่งมายิ่งอยู่ยิ่งชอบค่ะ
นี่นี่ โอ้โหแบบรู้สึกแบบ
คุ้ม
ดีใจมากดีใจมากนี่แล้วมีสวนสวนสวนนั่นนะ
สวนไผ่
สวนไผ่เนาะนี่คือบรรยากาศเนี่ยนี่เดี๋ยวไม่รู้อะตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวปอนให้เห็นนะ นู่นตรงนู้นอ่ะเห็นภูเขาไหมครับนู่นอ่ะแหลมๆนั่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ อ่าแมงซูนบอกนั่นน่ะ อันนั้นน่ะคือภูเขาของที่นี่นะ
ค่ะ
สุดยอดเมื่อเช้ายังมีแก๊งอะไรนะแบบปั่นจักรยานมาโหหลายหลายร้อยคันเลย
<laughs> จักรยาน มาเช็คอินที่นี่ค่ะ
ใช่โอเคไปงั้นเราจะเดินทางกลับบ้าน โอเค พี่แพท
<sighs>
เราอยู่บนรถกันละ ไหนคุยอะไรให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิ
อิ่ม
บ้ามาส่งแมวอิ่มอะไร
<laughs> มันจะบอกว่า <laughs> เขาทำกับข้าวให้เรากินเนี่ยหมูหมูอะไรนะหมูกรอบผัดพริกแกง
อ๋อ พี่แกงไข่ดาว
ซึ่งหมูกรอบเป็นอะไรที่ไม่กินไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบเนาะ
ไม่ใช่กินทั้งชิ้นมันกรอบไปหมดเลยอะเหมือนกากหมูอะ
โอ้เออ
อร่อยมาก
แล้วแล้วพริกแกงก็แบบแห้งๆติดหมูกรอบเนาะเออ
โอ้อร่อย ใช่อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
ร้านอาหารอัชราสระบุรี
อ่า
บ้านใหม่ของงาดำ
เราพูดสรุปเลยซิว่า เป็นยังไง
โอ้มาตอนก่อนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใจแบบ สงสารไง
คือด้วยความที่เราอยู่กับเขาอ่ะแล้วเราก็มีความผูกพันกับเขาในระดับหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
เออการที่ จะจะจะให้เขาแบบเปลี่ยนที่อยู่เนี่ยเราก็ก็กลัวว่าเฮ้ยเขาจะเลี้ยงดีเหมือนเราหรือเปล่าเขา
เออ
เขาจะอยู่สุขสบายแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คือส่วนตัวเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราอ่ะเลี้ยงแมวดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไงเพราะถ้าเกิดเจ็ดตัวเนี่ยมัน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 แค่เลี้ยงแมวดีอย่างเดียวไม่พอไอ้แพท
ใช่ค่ะ
มันต้องนึกถึงว่าพื้นที่ที่เขาอาศัยอยู่เนี่ย เขาจะมีความสุขหรือเปล่าใช่ไหม่เออ
ใช
ก็เลยแบบเออตัดสินใจแล้วกันว่า
<laughs> ใจเอามา
เออเอามาพอเอามาเสร็จอ่ะ โอ้โหรู้สึกแบบไม่ผิดหวังเลยไม่ผิดหวังเลยแล้วแบบดีใจกับงาดำมาก
ใช่
เพื่อนๆจะเห็นบรรยากาศเลยนะที่เดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็จะแทรกภาพให้เห็นว่า อันเนี้ยมันยิ่งกว่าบ้านอีกนะ
โหอาณาจักร
มันคืออาณาจักรที่หนึ่งเลยอ่ะ
แล้วก็น้องเมย์ก็โหทั้งน้องเมย์ทั้งลูกสาวทั้งครอบครัวสมาชิกเขามาต้อนรับงาดำกันน่ะ
เออ คือลืมถ่ายตอนเราลงอ่ะเราไม่พร้อมไงด้วยความที่แมวทุลักทุเล
โอ้ใช่ เออ
เขาเดินมารอบนรถเลยนะทั้งเด็กทั้งอะไรมาแล้วแบบ
อืมรอเลยอ่ะ
คือเราเห็นเลยว่าเขาอ่ะมีความรู้สึกดีใจที่
ใช่ สมาชิกใหม่มา
แล้วเขาเป็นแมวจรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วทุกคนแบบ happy แต่ว่าน้องเมย์เขาเขาเขามีความชอบที่อยากจะเลี้ยงแมวดำเป็นส่วนตัวอยู่แล้วก็เลยเอ็นเอ็นดูเนาะ
ใช่ใช่ อืม
ก็เลยแบบ โอ้ดีใจดีใจมากๆเลยดีใจจริงๆดีใจ
แล้วมาถึงงาดำนี่โอ้ยซุกอยู่ในอกนี่
ใช่
ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย ไม่ตื่นคนด้วยแต่ว่ามีความกลัวสัตว์นิดนึง
อ่าฮะ ด้วยความที่เอ่อเปลี่ยนสถานที่แล้วก็ไม่คุ้นแต่ว่ามันยังดีในแง่เขาเขาได้มาปรับตัวกับเราในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ เขาอยู่กับเรามาแล้วอืม ใช่
ใช่ไหมพอเจอน้องเมย์น้องเมย์ก็เข้าใจแมวนะ
อ่า
ก็คือก่อนจะเอาเข้าบ้านอ่ะเขาพยายามจะแบบเออเกา
ใช่
อุ้มอะไรอย่างเงี้ยเออตอนแรกก็ไปปีนหิ้งม้าเขา
ไม่อุ้มไว้
<laughs> ตกใจ
<laughs> ตกลงมา
เออ
โอ้กลัวมาก
แล้ว เขาก็ใจเย็นๆนะเขาก็ค่อยๆแบบเออปลอบแล้วเข้าใจมันเขาไม่โกรธเลยนะปีนหิ้งพระพระตกมาเลย
อืม ใช่ไม่โกรธเออ ใช่
ก็ไม่โกรธด้วยนะซึ่งอันนี้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยดีว่ะเขาพูดคำหนึ่งว่าไม่เป็นไรลูกหนูเจ็บหรือเปล่าเขากลัวแมวเจ็บ
อืม ดีค่ะ อืม <laughs>
อันนี้คือ อืมเนี่ยแหละเป็นอย่างเงี้ยคือมีความเข้าใจแมวธรรมชาติความความเป็นแมวนะพี่แพทเนาะเออ
ยอด มันเป็นแมวใช่ใช่
เนี่ยดีดีใจดีใจ
<laughs> น่ารักค่ะ แล้วเขาตอนแรกเขาบอกว่า ไม่เหมาะที่จะอยู่ในกรงแล้วแหละ
เออตอนแรกไอ้กรงที่เราเห็นนะเราก็ไม่ได้ถ่ายด้วย
อืม
มันเป็นกรงหมาที่เขาสร้างเองใช่ซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างแน่นหนาแหละแต่เราดูว่าเอ้ยมันยังมีจุดที่ว่า
กรงหมาใหญ่ๆใช่ อ่า มันปีนขึ้นไปข้างบนได้
ถ้า ถ้าแมวตกใจหรือแมวจะจะแหกอ่ะมันแหกได้มันมีโอกาสแหกได้
อืม ใช่
แม้จะจะเปอร์เซ็นต์น้อยแต่เราก็ไม่กล้าเสี่ยง
ใช่
เออแต่ว่าเขาทำใหม่ แต่เขาวเนี้ยพอเขาเห็นงาดำด้วยความที่แบบมันขี้อ้อนมันอยู่เป็นหรืออะไรเนี่ย
อ่า <laughs>
เขาบอกเอ้ยไม่เอาอ่ะเลี้ยงในบ้านดีกว่า
อ่า
เออแล้วก็อาจ
เลี้ยงในบ้านก่อน
แล้วก็อาจจะเอาเอามาออฟฟิศที่พี่เพชรถ่ายเมื่อกี้
อ่า
ก็เอออุ้มไปอุ้มมาใช่ไหมเพราะว่าถ้าแมวติดเขาอ่ะ
ใช่ใช่ ให้เขาปรับตัวก่อน
คืออย่างเงี้ยก็คืออุ้มมาได้ใช่ไหม
อืมใช่
โอ้โหดีใจมากดีใจมาก
เขาเป็นคุณชายงาดำที่นี่แล้ว <laughs> แล้วเขาไม่เปลี่ยนชื่อด้วย
เออ เออเขาใช้ชื่อเดิมด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่เราดีใจใช่
ใช่ ตอนแรกเขาจะชื่อเสือดำหรือถุงดำด
เอี อที่บ้านเขาตระกูลถุง
ใช่ตระกูลถุง
เออแล้วเขาก็เลยเออเอางาดำนี่แหละเออเราก็ดีใจที่เขาใช้ชื่อเดิม
อืม ใช่
อ่าโอเคโอเค ก็พี่เพชรเป็ดคลิปหน่อยฝากอะไรไหม
ค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อ่า เจอแมวจรที่ไหนก็ อย่ารังเกียจเขาเนาะเปิดหัวใจให้เขาเหมือนที่
อ่า
อ่า ครอบครัว
ใช่
ของน้องเมย์เปิดโอกาสให้น้องงาดำ
อ่า
นะ แล้ว อ่า จะเห็นว่าชีวิตของแมวจรตัวนึงเนี่ย เขาได้รับ ความรักที่แท้จริง
อยากจะบอกว่าจริงๆโดยฐานะเขาอ่ะเขาเลี้ยงแมวพันธุ์ไหนก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
เออเลี้ยงพันธุ์ไหนก็ได้นะเขารวยมากนะ
ใช่เขารวยมากค่ะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่มีแค่งาดำนะเขาเลี้ยงแมวจรอีกหลายตัวเลยนะทั้งแมวแมวแมวจรตัวเองกับแมวจรที่อยู่แถวนั้นน่ะ
แมวจรใช่ อ่า ใช่
ก็ทำอาหารพวกเนี้ยให้เขาเออ
ใช่เขาช่วยด้วยนะ
ใช่แต่ว่าด้วยความที่เขาอะชอบแมวดำเขาก็เลยอยากอยากได้อยากได้แมวดำซึ่งหายากนะที่คนจะรักแมวดำจริงๆอ่ะ
เออ หายากใช่ค่ะ
อ่าโอเคพี่แพท
เอ๊ะ
เออฝาก
ฝากช่องด้วยค่ะ
อ่ากด subscribe
เพื่อนๆ WhiteChocoCats
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ได
กดอะไรก็ได้ที่จะ
้ <laughs>
เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็
พวกเรา
ทุกอย่างอ่ะเรารู้ว่าคนที่อยู่ใน YouTube เนี่ยรู้แล้วล่ะว่าต้องกดอะไร แต่คนที่กดถูกใจเราแล้วเอ้ยติดตามเราแล้ว แล้ว ให้กำลังใจเราเสมอเราก็ขอบคุณเหมือนกันนะครับเนาะพี่แพทเนาะ
ค่ะ
โอเค ไปละวันนี้ WhiteChocoCats
แมวจรนอนคอนโด
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย